สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับมาพบกันอีกแล้วครับลาวพัฒนาของวันที่ แปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับเด้ออ่าสิ่งนี้ในช่วงทุกทุกทุก วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับเนาะจันทร์พุธศุกร์นะครับเด้อที่มาพอกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่าช่วงนี้ที่หายตัวไปแป๊บหนึ่งกันนะครับเด้อเพราะว่ามันบ่ค่อยสะดวกปานใดไอ้กล่องเกิ่งก็ บ่มันห่างคือมันมันมันหลวมแจ็คมันหลวม แล้วก็บ่สบายน้ำ ขับรถล่มอืมขี่มอเตอร์ไซค์ ฝนตกอ่ะฝนตกแห้งถนนลื่นอ่ะตรงช่วงทางโค้งอ่ะ มันมัน มันตวัดอ่ะมันตวัดท้ายท้ายตวัดแสดงว่าล้อหลังมันมืน ไฟดอกยางกับผมมีแล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเจ็บหน้าอกนิดนิดน้อยๆตอนนี้ยังมันเซาเลย ยามนอนนี่ที่ลุกที่ลุกที่นั่งนี่เจ็บหน้าอกซะสั่น แต่ว่าก็บ่ได้ไปหาหมอคิดว่าให้มันเซาเองประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทำไมมันเจ็บตลอดจะค่อยจะไปหาหมอหมอก็สิได้อีกล่ะ เกิดตั้งโดนแล้วเพียงแค่จังหัวจะมาสิว่า ประมาณนี้อ่ะสองกับสามนะครับลาวพัฒนานะครับด้วยจดไปก่อนเด้อ ครับตามนี้นะครับเนาะตามนี้นะครับครับขอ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 บคุณหลายๆครับ ให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 เด้อครับสวัสดีครับครับ